ผบ.ตร.เผย 3 ผู้ต้องหาจีนมีประวัติอาชญากรรมในจีน เรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย PBS มาไล่ฟังนะครับคือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับบอกว่าผู้ต้องหาชาวจีนที่ก่อเหตุอุ้มทำร้ายร่างกายนักศึกษาจีนในไทยและก็ทำให้เสียชีวิตพบประวัติเคยก่อคดีอาชญากรรมมาก่อนครับแล้วก็พบว่าเข้าไทยมาวันที่ 8 มีนาคม พร้อมกับระบุว่าเตรียมหารือสตม.เพิ่มมาตรการคัดกรองหลังจากที่ว่าชาวจีนนะครับมาก่อเหตุอาชญากรรมถี่เหลือเกินนี่นะฮะ วันที่ 4 เมษายนนะครับผู้สื่อข่าวก็รายงานความคืบหน้าคดีชายชาวจีน 3 คนก่อเหตุอุ้มฆ่านักศึกษาหญิงชาวจีนมีการรีดไถเงินด้วยภายหลังจากที่ว่าผู้ต้องหาทั้ง 3 คนนะครับเดินทางกลับไปที่จีนแล้วก็ถูกจับทั้งหมดแล้ว ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางผบ.ตร.นะครับบอกว่าตำรวจไทยยังต้องสืบสวนขยายผลทางคดีต่อครับแม้ว่าจีนจะมีการจับผู้ต้องหาทั้ง 3 คนได้แล้วโดยได้มีการส่งตำรวจไทยไปจีนครับเพื่อเข้าร่วมการสอบสวนด้วย ขณะที่การสืบสวนสอบสวนคดีในไทยครับก็จะส่งให้ทางการจีนเพื่อรวมสำนวนเช่นกันนะครับ ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยบอกว่าผู้ต้องหาทั้ง 3 คนจะถูกดำเนินคดีที่จีนครับไม่ส่งกลับไทยนะโดยต้องรับโทษตามกฎหมายจีนซึ่งคาดว่าอาจจะได้รับโทษประหารชีวิตเลย ส่วนหญิงไทยอายุ 19 ปีผู้ต้องหาให้การสนับสนุนนั้นยังอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับถึงพฤติกรรมพฤติการโดยละเอียดแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยคือรู้จักกับกลุ่มผู้ต้องหาผ่านแอปพลิเคชันครับจับคู่แล้วก็ได้ไปมาหาสู่กันแล้วก็มีส่วนสนับสนุนผู้ต้องหากระทำความผิดสำเร็จมีโทษหนักแล้วก็ต้องรับโทษในไทยครับนอกเหนือจากนั้นแล้วมีการตรวจสอบประวัติกลุ่มของผู้ต้องหาชาวจีนทั้ง 3 คนด้วยว่าเคยก่อเหตุคดีอาชญากรรมในจีนมาก่อนด้วยส่วนการก่อเหตุรุนแรงในครั้งนี้ยังไม่ทราบมูลเหตุนะครับการอุ้มรีดฆ่าไถ่ก็ยังไม่ทราบต้องรอการสอบสวนก่อนแต่ว่าเบื้องต้นนะครับ1 ใน 3 ของผู้ต้องหานั้นรู้จักกับผู้เสียชีวิตมาก่อนแล้วก็เลยสันนิษฐานว่าการเดินทางมาไทยเมื่อ 8 มีนาคมที่ผ่านมาตั้งใจมาพบเจอกันแต่ว่าการก่อเหตุลงมือในวันที่ 29 มีนาคมจะมีมูลเหตุหรือว่าแรงจูงใจอะไรมากกว่าเรื่องเงินหรือไม่อยู่ระหว่างการสอบสวนผู้ต้องหาทั้ง 3 คนอยู่นะครับนอกจากนี้นะครับคือ เมื่อมีการตรวจสอบไปเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะชาวจีนในช่วงนี้เนี่ยพบว่ามีความถี่เกิดขึ้นเหลือเกินนะครับในการก่อเหตุอาชญากรรมในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีการหารือนะฮะมาตรการป้องกันร่วมกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเพื่อป้องกันหรือว่าลดความเสี่ยงในการก่อเหตุอาชญากรรมของชาวต่างชาติให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงแลกเปลี่ยนมานะฮะแล้วก็ฝากติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS ด้วยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ 14:05 น.จนถึงเวลา 15:00 น.นะครับลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ